ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
หมดครับตอนนี้การจราจรของประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาปีใหม่เส้นทางมิตรภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ขณะนี้การจราจรช่วงเส้นถนนมิตรภาพนะครับ มีรถหนาแน่นมากนะครับ ทางเราก็จะตำรวจทางหลวงของสระบุรีเราก็จะเปิดช่องทางพิเศษนะครับ ตั้งแต่กม 17 อำเภอแก่งคอย มาเข้าที่กม 31 ที่อำเภอหมวกเหล็กนะครับ หลังจากประเมินแล้วทางกม 31 รถยังหนาแน่นอยู่ เราก็จะขยายต่อนะครับ ไปที่กม 44 ของเขตจังหวัดนครราชสีมา และเราได้ประสานกับทางตำรวจทางหลวงนครราชสีมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะขยายต่อไปทางที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
แล้วมีเส้นทางไหนบ้างฮะตอนนี้ถ้าเกิดรถหนาแน่นจะมีการระบายรถทางพิเศษ หรือว่าทางลัดมีไหมฮะทางตำรวจเราอ่ะ
ทางลัดของเราก็มีนะครับช่วง สาย 21 นะครับเส้นสายพุทธไทยหล่มสักนะครับ จาก ออกม่วงค่อม จาก ม่วงค่อมด่านขุนทด ออกชัยภูมิเข้าโคราชก็ได้นะครับ แล้วก็สายแก่งคอยมาหมวกเหล็กก็ได้นะครับ จากแก่งคอยสายในนะครับ แล้วก็จากหมวกเหล็กไปออกม่วงค่อมก็ได้นะครับ ข้างในจะมีป้ายบอกทางนะครับ เป็นทางลัดนะครับ
และสุดท้ายนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากจะฝากฝังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของประชาชนยังไงบ้างครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ เมาอย่าขับนะครับถ้าเหนื่อยหรือว่าไม่ไหวจริงๆก็มีที่พักนะครับ ของหน่วยบริการตำรวจทางหลวงที่เลยนะครับ มีที่พัก ด้วยความปรารถนาดีจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ซึ่งคาดว่าช่วงเย็นนี้จะมีรถหนาแน่นเพิ่มไหมฮะ
คืนนี้ น่าจะเป็นเพราะวันศุกร์คนจะเดินทางจะมีรถหนาแน่นมากครับ เราก็ต้องรีบออกเดินทางกันนะครับ
เดี๋ยวมันจะวางกลวยตอน5 โมงในบ่าย 3 ทุ่ม ดูรายการจะวิ่ง เอฟถนนเลยป่ะ เอฟถนนเลยป่ะ